สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้14วันก่อนสงกรานต์วันที่13นะครับก็พามาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็คันนี้จะเป็น D-Max มาจากอุทัย ก็เป็นชุด12นิ้วตู้สล็อตนะ ก็ลือแล้วครับแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย คันนี้ก็จะเน้นเป็นช่องเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะ ส่วนตู้จะเป็นตู้สล็อตนะครับก็มีแดมแล้วนะครับ ตู้สล็อตเนี่ยในรถรุ่นนี้ไม่ต้องแดมพื้นได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างด้านล่างมันแข็งเป็นเหล็ก2ชั้นอยู่นะฮะ ก็จะแดมในส่วนที่มันจะกระพือนะฮะ แล้วก็แผงหลังสำคัญนะ คันนี้ก็รอเป็นนี้มาจากอุทัยนะครับ ส่วนคันนี้เป็น4ประตูคันนี้มาจากท่าตะโกนะนครสวรรค์นานๆจะได้ทำรถนครสวรรค์นะ ปีนี้ได้ทำรถนครสวรรค์อยู่หลายคันเหมือนกัน ก่อนเทศกาลนะปกติไม่ค่อยได้ทำนี่จะเป็นชุด4ประตูยกเบาะออกหมดเลยนะครับก็เป็นรถ12นิ้วรถซิ่งนะ ก็เดี๋ยวจะมีแผงประตูด้วยนะครับครึ่งบานจริงๆรถคันนี้เป็นลูกค้าทำมาแล้วเป็นงานแก้ แต่ว่าตอนนี้คือลูกค้าเขาตกลงว่าเขาจะ เอาของเก่าออกทั้งหมดนะครับก็เหมือนติดใหม่ไม่นับเป็นงานแก้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นตู้ไว้แล้วนะ คงตั้ง ไว้พวกแอม3ตัวแล้วก็ตัวตู้12นิ้วแล้วก็ด้านบนมีแผงคู่เดียวนะเหมือนสไตล์ของที่ร้าน นี่ก็รอคิวอีก1คันนะฮะ ไม่เสร็จสักคัน ส่วนนี้เป็นรถคันเหลืองรู้ๆกันอยู่อันนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับ ก็มาเช็คพวกระบบไฟกระจุกกระจิกอันนี้ก็มีทำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ใหม่ ส่วนเรื่องเครื่องเสียงไม่ได้ทำอะไร แล้วก็คันนี้อีก1คัน อันนี้เป็นรถนครสวรรค์เหมือนกัน อันนี้ก็จะ มาทำ15นิ้วลงพื้น4ดอกอันนี้จะไม่ทำซาวนะครับ เป็นเจ้าของรถยุค90ก็คือก็จะทำเป็น15นิ้วแล้วก็เสมอกระบะ แล้วก็ไม่ปั้นซาวบนไม่ ก็มีอาจจะมี ตู้ยิงท้ายอาจจะมีตู้ยิงท้ายนะ ก็อันนี้รอคิวอยู่ตอนนี้ อีก14วันนะครับก่อนวันที่13เนี่ยตอนนี้ผมได้รับงานตั้งแต่ต้นเดือนแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าจะจองคิวกันมา ยาวๆมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้รับงานเพิ่มนะ ก็ตอนนี้ผมจะเหลือรถจาก นนทบุรีนะ1คัน อีก1คันแล้วก็เป็นรถ รวมๆแล้วผมค้างอยู่อีก7คันนะครับก็คือถึงวันที่13เนี่ยผมจะค้างอยู่อีก7คันนะตอนนี้ผมจะรับงานถึงวันที่จริงๆผมจะเคลียร์ให้หมดก่อนวันที่12นะครับ แล้วก็วันที่13เนี่ยเอาไว้ service รถลูกค้าเก่าเช่น อยากไปเปิดสงกรานต์มันมีปัญหากระจุกกระจิกจะได้มีเวลาดูแลให้กันนะครับก็เดี๋ยวถ้ารับเต็มเหยียดเลย ลูกค้าไม่มีเวลาดูแลลูกค้าเก่านะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลง YouTube นะครับช่วงนี้พอดี งานยุ่งจริง แน่นเลยอันนี้ยังไม่ได้เริ่มตู้เลยครับอันนี้ได้ส่งละผมทำอยู่คนเดียวนะยังมีรถจอดอย่างนั้นมีช่างเป็นร้อย นะก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ทางหน้าแฟนเพจนะติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ก็ ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ทางหน้าแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube ไปด้วยนะครับ ก็ส่วนเรื่องปัญหาสอบถามเครื่องเสียงเนี่ยตอนนี้ยังมี ลูกค้าแชทมาถามในเพจเยอะแล้วก็มีโทรมาก็มากนะฮะ ก็คือต้องขออภัยจริงๆว่าผมไม่ได้รับงานแล้วช่วงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอเคลียร์รถให้หมดก่อน ประสิทธิภาพมันจะได้เราไม่ได้เน้นจำนวนรถนะเราจะเน้นคุณภาพมากกว่านะเอาเท่าที่เราเอาเท่าที่ผมทำไหวนะครับ ก็ส่วนใหญ่รถพวกนี้ก็ จะรอจอดนานได้นะ ส่วนรถที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับเพราะว่าเอาเคลียร์รถพวกนี้จะทำเยอะก็จะจอดนานนะ ก็ส่วนมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยจะปรับปรุงแก้ไขงานแก้งานติดตั้งใหม่ก็ แนะนำให้โทรนะครับโทรจะสะดวกกว่าในช่วงนี้เพราะว่า พูดคุยสักนาที2นาทีก็รู้เรื่องแล้วนะครับก็เบอร์โทร 089-6440504 นะครับ ก็จะติดตั้งใหม่งานแก้ไขอะไรก็ลองโทรปรึกษากันดีกว่าครับถ้าพี่มาถามแชทคงไม่ค่อยมีเวลาตอบนะก็ดูหน้างานผมแล้วกัน งานเยอะอยู่ ก็ ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ไปด้วยนะครับก็วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ